ถามนิดนึงต่อ ตัดสินใจแล้วโดยส่วนตัวตัดสินใจแล้วฉันเลิกแล้ว แต่ว่าต้องอธิบายให้กับคนข้างเคียงเริ่มตั้งแต่คนในวงเริ่มตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ภรรยาคนใกล้ชิดติดสนิทสนมกันเพราะอยู่ในฐานะของคนที่ทำเงินน่ะทำชื่อเสียงแต่ว่าวันนี้ฉันตัดสินใจโดยส่วนตัวแล้วอธิบายให้คนข้างเคียงเริ่มตั้งแต่ในวงของตัวเองกับในครอบครัวเนี่ย ยากไหม
เอาคนในวงก่อนแล้วกัน
ครับ
คนในวงที่มีชื่อเสียงของผมที่ทำมาตั้งแต่แรก อธิบายไม่ได้ มันเหมือนขายยาเสพติดนะครับ เข้าไปในอยู่วงการขายยาเนี่ย ผมไม่เคยขายนะไม่เคยใช้ด้วย แต่ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยออกยากนะ ถูกไหมเพราะอะไรถ้าเราทำอาชีพที่ ทำเงินมหาศาลแล้วก็เป็นความลับอะไรอยู่ ออกไม่ได้ คาดการเป็นอย่างนั้น ผมทำเงินให้กับวงแล้วก็ค่ายที่ผมอยู่เนี่ยเยอะมาก ด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์นะครับ ผมเป็นคนเขียนเพลง 90% เอง แต่งเองเครื่องดนตรีก็ แต่งเอง produce เองวางการตลาดเองเลือกผู้กำกับทุกอย่างแทบจะทั้งหมด พอมันมีเงินเข้ามาขนาดนี้ทุกปีแล้วก็เขาชินกับความดุนยาเนี่ยนะ คนในวงหรือคนรอบข้างหรือ คนที่อยู่รอบมันชินกับดุนยาที่ได้ทุกปีทุกปีขนาดนี้ใช้เงินโดยไม่ต้องคิดไม่เคยทำบัญชีผมไม่เคยทำบัญชี อยากได้อะไรชี้เอา ถ้าอยู่ๆเราจะ ออกเนี่ยมันจะมีปัญหาเหมือนคนขายยาบ้า ผมมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเองอยู่แล้วอาจารย์
ครับผม
เริ่ม
อ่า
ไม่ออกสังคม
ครับ
ทำตัวเองนะครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
ภาษาที่ผมเคยพูด ค่อนข้างจะผมใช้ภาษาค่อนข้างจะรุนแรงมาก
อือฮึ
เหมือนคนไทยแต่ว่าผมจะเยอะกว่าเดิมอีกเพราะเป็นนักเขียน
อ่าฮะฮะ
ภาษาผมจะหยาบมากแรงมากผมก็หยุดเลยไม่พูดภาษาคำหยาบเลย คือวันรุ่งขึ้นเลยเปลี่ยนเลยแล้วก็ เปลี่ยนทุกอย่างเริ่มละหมาดเริ่มมีข้อแม้ที่จะเรียกกับวงว่า ต้อง อย่ายุ่งกับกูตอนนี้
อือฮึ
เวลานี้เวลานี้เวลานี้อย่ายุ่ง
อือฮึ
ลูกค้าทั้งหมดถ้าจะ ทำร่วมงานกับผมถ้าตรงกับเวลาละหมาดต้องมีห้องละหมาดให้ผม ผมสั่งเลยเพราะเนื่องจากโอเคอัลฮัมดุลิลลาห์แล้วให้อำนาจเป็นหัวหน้าวงก็แบบสั่งจะเอาอะไรสั่งไม่อธิบายไม่อธิบายแล้วก็เปลี่ยนมาสักพัก 6-7 ปี จนเขาชินกับความเปลี่ยนแปลง แต่เขาจะเริ่มห่างแล้วจะไม่ค่อยจะกล้าแล้วก็จะเริ่มกลัวนะครับ จนมาถึงที่สุดผมจะไม่เล่นในเวลากลางคืนก็คือในผับในบาร์เพราะคิดว่าถ้าเราเล่นไปเนี่ยคนมันเมาเพราะเรา
ครับ
ต่อให้เราตอนนั้นยังไม่เจอว่าทำไมดนตรีมันผิดนะ ก็ เอาเป็นว่าเรื่องเมาผิดแน่ๆ
อือฮึ
ถ้าเราไปยุใช้เพลงให้คนเมาเนี่ยแน่นอนเราต้องรับบาปนั้น
ครับ
ผมก็บอกตัดสินใจว่าบอกวงว่าจะไม่รับงานที่อยู่ในผับเพราะฉะนั้นรายได้จะหายไปประมาณ
อื
70% ของวงในเมืองไทย
ม ครับ
อันนั้นก็คือวิธีขั้นแรกที่ผมได้ประกาศกับวงจึงมีเรื่องกับวงแรก เขาก็เลยไล่ผมออกผมก็เลยงงว่ากล้าไล่ได้ยังไงเพราะผมเป็นคนเขียนเพลง
อ่าอ่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
ผมก็ถามจริงๆว่าตกลงจะไล่ออกใช่ไหม แน่ใจนะแล้วใครจะเขียนเพลงให้เขาบอกไล่ออกด้วยความโมโหมาไล่ผมที่บ้าน ไล่ไปผมก็โอเค ยังคุยกันไม่จบเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเนี่ยไปละหมาดอัสรีอยู่จำได้อัลเลาะห์เป็นพยาน เดินลงมาไม่อยู่บ้านผมละ
อือฮึ
ไปละ ผมก็โอเคไม่เป็นไร ผมบอกว่าถ้าออกผมก็ต้อง continue ทำเพลงของตัวเองต่อนะแต่ไม่เล่นผับเพราะมีสัญญาติดอยู่กับค่าย และค่ายเขาไม่สนใจนักดนตรีหรอกเขาจะเอาคนเขียนเพลงและนักร้องนำ
อืมครับ
ผมก็ต้องจำเป็นต้องทำต่อ ที่นี้เขาหายไปครึ่งชั่วโมงกลับโทรมาบอกโอเค เอาต่อก็ได้ยอมเขาบอกไม่ เลิก ก็เลยเลิกวงปั๊บวันรุ่งขึ้นมีการ ไปประกาศในหนังสือพิมพ์บอกว่าผมอยากเป็นศิลปินเดี่ยวต้องการเงินอยากดังคนเดียวอยากโกยเงินคนเดียวมันจะเริ่มมีการทดสอบทันทีเลย ทีนี้มันเริ่มมีข่าวเริ่มมี เอาเป็นว่าผมไม่พูดต่อนะแล้วก็มันจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้น ไปเจอที่ไหนผมก็โดนรุมทำร้ายร่างกาย
อืม
ซึ่งก็ ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นนะครับเป็นอดีตที่กัดสักพักแล้ว ซึ่งอันนี้มันต้องยอมแลกเพื่อที่จะต้องเพื่อสำหรับผมนะ มันแลกอะไรก็ได้เพื่อความรักของอัลลอฮ์